สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ จะแวะเข้ามาแกะกล่องนะคะ แกะกล่องของขวัญที่ได้มาจากเพื่อนนะคะ เพื่อนคนหนึ่งนะคะที่เป็นเพื่อนสนิทมากๆ แล้วก็ love กันมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากนะคะที่ว่ายังจำวันเกิดกันได้อยู่ แล้วก็ยังไม่ลืมวันเกิดกันนะคะ แล้วก็เป็นของขวัญชิ้นแรกของวัน ของจากเพื่อนเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เขาให้มาค่ะ ก็ ต้องขอบคุณลินเซ่นะคะ น่ารักมากๆเลย นางมาเซอร์ไพรส์นะคะ นางแอปชวนเราไปซื้อของที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ แล้วเสร็จแล้วนางก็ แวบไปไหนนางหายไปต้องตานางก็ปล่อยให้เรารอต้อง30นาที แล้วก็โอ๊ยตายแล้วอีนี้ทำไมแบบว่าเดินช้ามาก ต้องเดินแวะทุกเคาน์เตอร์แน่เลยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอุ๊ยช้าจริงๆเลยก็เลยโทรจิกโทรจิกแล้วเสร็จแล้ว ก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำพอเดินกลับมาก็ไม่เจอนางอีกสักพักนางก็แวบไปแล้วเสร็จแล้วนางก็มาพร้อมกับของขวัญนะคะ นี่นะคะของขวัญที่นางให้มานี่นะคะ สวยไหมคะ พอดีเมื่อกี้ใส่กล่องใส่ถุงมาเนาะมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เดี๋ยวเนี่ย แต่ว่านางก็แบบว่าเนี่ยของข้างในแบบว่าเต็มใจให้ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะว่านางซื้ออะไรมาให้ เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่านางซื้ออะไรมาให้นะคะ ก็ยังไม่ได้เปิดบอกว่าเดี๋ยวจะมารีวิวที่บ้าน ก็ต้องขอบคุณลินเซ่มากนะคะลินเซ่พิมรภาช่างแต่งหน้าชื่อดังก็ลองเข้าไปดูโปรไฟล์พี่เขาได้นะคะลินเซ่ใจดีเนาะแต่งหน้าสวยแต่งหน้าดาราหลายคนเลยนะคะ แต่งหน้าสวยมากๆเจ้าแม่อีเวนต์เลยแล้วเรามาแกะของขวัญกันนะคะ นี่แกะสดๆให้ดูเลยนะเนี่ย ข้างในเป็นอะไรนะแน่นๆเนี่ย ไม่รู้ว่านางซื้ออะไรให้ อย่าบอกนะว่าซื้อซีดีให้ฉัน ตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันคืออะไร ช่วยดูหน่อยค่ะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวจะหลับตานะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะบอกหน่อยสิทุกคน มันคืออะไรเดี๋ยวลืมตาก่อน น้ำหอมจุยซี่ นางซื้อให้ฉันจริงๆ โอ๊ยตายละ love กลิ่นนี้มากค่ะ จุยซี่ โอ๊ย ขอบคุณมากๆนะคะลินเซ่พิมรภา ดูซินางซื้อน้ำหอมจุยซี่มาให้ฉัน โอเคค่ะ นี่ค่ะน้ำหอมจุยซี่นะ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวน้ำหอมนะคะว่าใช้อะไรบ้างเนาะ ว่ามีอะไรบ้างที่ใช้เนาะตื่นเต้นอะเลยพูดอะไรไม่ออกเลยชอบน้ำหอมกลิ่นนี้มากแล้วตอนแรกว่าจะซื้อรอบที่แล้วว่าจะซื้อเราไม่ได้ซื้อไง เพราะว่า ก็แบบชั่งใจอยู่ เพราะว่าที่เกาหลีอะถ้าเกิดซื้อขวดเดียวมันไม่ลดแต่ถ้าเกิดซื้อ2ขวดอะมันลดแล้วทีเนี้ยวันนั้นไปแค่คนเดียวคันจะซื้อ2ขวดก็กระไรอยู่ก็เลยไม่ได้ซื้ออะอันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะดีใจมากๆเลยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่จะมารีวิวค่ะวันนี้วันก่อนเห็นน้องตะนอยสีค่ะเขามารีวิวขนตาปลอม ขนตาปลอมยี่ห้อคิสพี่อ้ำก็เลยแบบเอ๊ะ ที่เกาหลีพี่อ้ำก็ไปเคยไปซื้อมานะในวัตสันเป็นยี่ห้อคิสอ่ะ ก็เลยบอกคุยกับน้องตะนอยสีหลังไมค์อ่ะว่าเออพี่เคยเห็นพี่เคยมีเพราะว่าที่นู่นก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่าของตะนอยสีเนี่ยเขาจะเป็นสองคู่ในกล่องเดียวกันใช่ป่ะแต่ของพี่อ้ำเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะยี่ห้อคิสเนี่ยแล้วมันก็จะมีกาวมาให้ในเซตให้แต่ว่าเนี่ยพี่อ้ำแกะกาวไปใช้แล้วเพราะกาวมันใช้ดีมาก เนี่ยค่ะอันนี้เป็น Made in Korea นะของพี่อ้ำอันนี้พี่อ้ำซื้อในวัตสันนะ วัตสันเกาหลีเดี๋ยวพี่อ้ำจะดูเบอร์ให้นะว่ามีเบอร์ไหนบ้าง อันนี้เบอร์เดียวกันนะคะเบอร์นี้ นี่ค่ะมันจะมีเบอร์นี้ นี่ค่ะแล้วก็เบอร์นี้นะ ก็ส่วนใหญ่จะซื้อมาซ้ำๆกันเนาะแล้วก็เบอร์นี้ เบอร์นี้แจ่มมาก เนี่ยค่ะยี่ห้อคริสก็มันจะเป็นพรีเมียมแล้วเขาก็เขียนว่า มันเป็นภาษาเกาหลีนะจะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะ มันเขียนว่าอะไร100%สักอย่างหนึ่งนั่นแหละ Natural Human 100% Natural Hair Last 100% Premium Natural Hair Last เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้ อันนี้เบอร์นี้สวยมากติดมาแล้วเด้งมาก ก็ 4,000 วอนปะไม่แน่ใจ 4,000 วอนหรือ 5,000 วอนเนี่ยที่เกาหลี อันนี้ก็จะเป็นแบบแซมๆนะคะ สำหรับคนที่ขนตาหนาอยู่แล้ว อันนี้ก็สวย แล้วก็จริงๆนางก็มีขนตาล่างอะไรมาด้วยแหละ แต่ว่าช่วงนั้นไม่ได้ค่อยอินขนตาล่างเท่าไหร่ค่ะ เนี่ยค่ะ เลิศอ่ะ ก็ถ้าเกิดสมมติใครมีโอกาสก็ลองไปดูนะ มันจะมีขายในวัตสันเกาหลีนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเทียบเบอร์ให้ดูว่ามันมีเบอร์ไหนบ้าง จริงๆมันมีเบอร์อะไรบ้างไม่รู้อ่ะจำไม่ได้วะ ขอโทษทีค่ะ ไม่ทำการบ้านแต่อยากจะมารีวิว <laughs> โอเคค่ะนี่ค่ะ นี่มันจะเป็นเบอร์อย่างนี้นะมีขายในวัตสันนะที่เกาหลี แต่ว่าที่ไทยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าที่ไทยมีอาจจะแพงเนี่ยค่ะ ที่จะมารีวิวก็มีแค่นี้แล้วก็ น้ำหอมนะคะ ขอบคุณลินเซ่มาก เดี๋ยวจะฉีดพรุ่งนี้เลยนะ ไปดูคอนเสิร์ตSeven Return นะคะ พรุ่งนี้เราจะไปดูคอนเสิร์ต Seven Return กันแล้วนะ แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่ไม่ได้แบบว่าเราไปดูเพื่อความสนุกอย่างเดียว แต่ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เราสามารถทำบุญด้วยในตัวด้วย คือเรารายได้ส่วนหนึ่งที่เราซื้อบัตรคอนเสิร์ตเนี่ย เขาจะมอบให้มูลนิธิเด็กและสตรีเพื่อสันติสุขชายแดนภาคใต้ ก็มีเด็กหลายคนแล้วก็ผู้หญิงหลายคนที่สูญเสียครอบครัวเป็นที่รักก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครได้ดู detail คร่าวๆจากมูลนิธินี้แล้วจะรู้นะว่าเขาจะช่วยเหลือเด็กที่อยู่ชายแดนภาคใต้ก็เป็นมูลนิธิเด็กและสตรี เพื่อความสันติสุขสงบสุขชายแดนภาคใต้นะคะ ก็รายได้ส่วนหนึ่งของเราก็จะไป ร่วมบริจาคให้กับเด็กที่ภาคใต้ด้วย ก็ดีใจค่ะ สนุกด้วยแล้วก็ได้ทำบุญด้วย ยังไงเจอกันพรุ่งนี้นะคะเซเว่นนะคะ ทุกคนแต่งตัวพร้อมนะคะ หน้าผมจัดเต็มนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ